สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเบสจะมาพาทำท่าที่ช่วยยืดก้นนะคะ นวดตับแล้วก็นวดลำไส้กันนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะพับขาขวาไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ พับไปเท่าที่ได้นะคะ แล้วตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาแบบนี้นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วหายใจเข้าและหายใจออกค่ะ กอดเข่าของเราเอาไว้แล้วก็พยายามหมุนตัวไปด้านหลัง ค้างแบบนี้ห้าลมหายใจอ่ะเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ จะได้เห็นชัดขึ้นอีกมุมนึงนะคะ เราพับขาขวาไปไว้ด้านข้างแบบนี้ ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมานะคะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกค่อยกอดเข่าของเราแล้วหันไปมองด้านหลัง สังเกตนะคะว่าหลังของเราจะตรงนะ เราต้องพยายามนั่งยืดหลังขึ้นมานะคะ ค้างห้าลมหายใจเรียบร้อยแล้ว เราจะเปลี่ยนข้างกันค่ะ พับขาซ้ายนะคะ แล้วก็ตั้งเข่าขวาขึ้นมานั่งหลังตรงยืดหลังขึ้นมานะคะ หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ บิดไปมองทางด้านหลัง ยืดตัวเอาไว้แบบนี้นะคะ เส้นที่ก้นของเราจะรู้สึกยืดขึ้นมากๆเลยนะคะ ทำแบบนี้นะ ทั้งสองข้าง ข้างละห้าลมหายใจนะคะ เราจะรู้สึกยืดที่เส้นที่ก้น ยืดที่สะบักของเราด้วยนะคะ